วันนี้กลับมาเที่ยวบ้านที่พิษณุโลกแล้วก็ เดี๋ยวจะพาเดินดูใกล้ๆบ้านนะคะ วันนี้ก็มาเที่ยวกับดักลาสด้วย
โอ้ถูกใจไหม
ถูกใจไหม
สวยไหมสวย สวยมาก มีของฝากจากลูกสาว น่ารัก อือหือ เออดี ใส่ใจ
ดู เอากรรไกรตัด Not see yet.
อืม ไอ้ปอเอ้ย
นี่
มันต้องเบอร์
โอ้โห
L
พ่อเปิดเจออะไรไหมเนี่ย
อ๋อ
<laughs>
ไม่เห็น
ไม่เห็น
เอาเปิดแม่เปิดน่ะ
ไหนของแม่
ของแม่น่ะ
โอ้โห โอ้ว้าวของแม่ก็มีลูกสาวน่ารัก นักรักก็น่ารัก
เป่า ตัด
พระเจ้าอวยพร เยอะๆมากมาย
อันนี้แม่กำลังจะตำส้มตำให้กินนะคะ มาเที่ยวบ้าน ดักลาสมาด้วย นี่นั่งชิว ซื้อของจะกลับอเมริกาเยอะเลย <laughs> พัพยาสลัด อันนี้ซื้อของสำหรับเตรียมไปอเมริกานะคะ มี ขนมหวด ทำข้าวเหนียวอะไร น่ารักมากกินคนเดียว แล้วก็มี ซื้อเน็ตทำผม อันนี้น้ำส้มตำ มีซื้อหลายอย่าง ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงใบยะนาง เครื่องปรุงไว้ทำแกงหน่อไม้ มีสามเกลือด้วย มีหลายอย่าง เป็นพวกซอส น้ำจิ้ม MK อันนี้น้ำจิ้มลูกชิ้น มี หอยดอง หลายอย่างเลย นี้มาอยู่ที่บ้านที่พิษณุโลกนะคะ
นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม
มาพามาดู
เล็กๆเยอะมากเนี่ยเห็นไหมเต็มไปหมด
เลี้ยงปลาที่บ้านมี
หนุ
เลี้ยงปลา
เต็มไปหมด เห็นไหมตัวอะไร
พาแม่มา เลี้ยงปลาแล้วก็มีไร่ข้าวโพดตรงนู้นด้วย พาดักลาสมา เดินสวนอาจจะรกหน่อยตอนนี้หญ้าขึ้นเยอะ แล้วก็มีข้าว
จากร้านมาดูตัวอะไร